ราศีนะครับที่จังหวะเกณฑ์ดวงนะครับเรื่องงานดีโดดเด่นเงินก็ต้องเข้าปังนะครับในครึ่งเดือนแรกนะครับของจังหวะเดือนกรกฎานี้นะครับทุกคนดูดวงอาจารย์รู้ใช่ไหมครับ ไม่มีพิธีกรรมไม่ขายของนะครับทุกคน เน้นดวงเป็นหลักนะครับแล้วยังบอกดวงแบบล่วงหน้าไปอีก3เดือน6เดือน12เดือน เพื่อทุกคนนะครับได้ไปวางแผนได้อย่างจริงๆนะทุกคนนะ สำหรับนะครับใครที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เนี่ยเข้าครึ่งปีแล้วนะ เลยครึ่งปีมาแล้วใช้คำนี้แล้วกันหลังจากนี้นะครับถ้าใครที่ยังไม่เคยวางแผนจะแนะนำนะว่า ให้มาวางแผนกันสักหน่อยนึง นะครับและยิ่งหลังจากนี้นะช่วงเดือนตุลาจังหวะของดาวราหูนะครับ จะย้ายด้วยนะครับในวันที่17ตุลาเริ่มส่งผลนะครับตั้งแต่เดือนสิงหา เดือนหน้าแล้วนะ เพราะว่าเป็นจังหวะดาวใหญ่นะครับเขาเคลื่อนก่อนอยู่แล้ว ใครที่นะครับไม่อยากงงชีวิตโดนอะไรแบบงงๆรีบมารู้ก่อนนะครับเพราะถ้าไม่งั้นไม่ทันเขาเรียกว่าอะไรไม่ทันตั้งตัวงงแน่นอนเพราะว่าดาวราหูนะครับหลายคนเวลาที่เขาเข้าเขาออกหรืออะไรบางทีไม่ทันเราเขาเรียกว่าระมัดระวังตัวเองอะอะไรงงๆอยู่ดีได้ย้ายที่ย้ายทางอยู่ดีตรงนี้ขายดีต้องเปลี่ยนที่ขายของพอเปลี่ยนไปขายไม่ดีแต่บางคนขายเปลี่ยนไปขายดีต้องเปลี่ยนอีกโอ้โหอาจารย์เห็นอย่างนี้มาเยอะหรือบางคนอยู่ดีชีวิตพลิกผันจากอีกแบบนึงเป็นอีกแบบนึงเพราะไม่รู้ดวงก่อน เลยไม่ทันเตรียมตัวเองและระมัดระวังแนะนำนะคะว่าให้มาเช็คดวงแบบส่วนตัวนิดนึงเพราะว่าอะไรครับพื้นฐานดวงเหมือนกันไม่ใช่ราศีเหมือนกันลัคนาเหมือนกันเดียวกันไม่มีใครนะครับที่จะพื้นฐานดวงเหมือนกันสักคนมันแตกต่างจากเวลาเกิดของเราเอง ราศีแรกนะครับที่เกณฑ์เรื่องงานนะดีนะครับในช่วงของเดือนครึ่งแรกนะครับเดือนกรกฎานะนั่นคือชาวราศีเมษนะครับทุกคน เมษนะต้องบอกเลยนะว่าจังหวะตอนนี้นะลุยได้ก็ลุย นะครับวางแผนให้ดีอย่าท้อใจอย่าเหนื่อยใจนักได้ไหมชาวเมษนะคะ ขอให้มุ่งสู้ลุยโอกาสจังหวะดีมาหรือแล้วเขาเรียกว่าอะไรไม่ใช่คำว่าโอกาสจังหวะดีมาอย่างที่อาจารย์บอกอย่างเดียวนะเราต้องวิ่งหาด้วยทุกคนครับจังหวะดวงดีนะนี่อาจารย์บอกเลยนะนี่คือความจริงเลยนะครับคืออะไรเราต้องวิ่งเขาเรียกว่าเราต้องหาโอกาสก็คือว่าต้องหาหนทางเราด้วยแล้วมันจะเจอแล้วมันจะดีไม่ใช่ว่านั่งรอนอนรอไม่มานะฮะแต่จังหวะที่ไม่ดีไม่ต้องทำอะไรครับนอนอยู่บนเตียงเฉยๆเรื่องก็มาจริงไหมนะครับนี่คือจังหวะดวงของเราเองดวงของเรานะครับบอกว่าทุกอย่างหมดแล้วราศีต่อไปนะครับนั่นก็คือชาวราศีพฤษภนะครับทุกคน พฤษภนะจะต้องบอกเลยนะจังหวะตอนนี้ไม่แย่ใครที่โอดโอยอยู่นะมันเป็นจังหวะของคุณของดวงของคุณ จังหวะตอนนี้นะครับดาวเนี่ยหลายดวงเรียงกันนะครับอยู่ใน3ช่องนี้ไม่แย่นะครับอยู่ทั้งกระดุมพระสหาชาพันธุ มันเป็นจังหวะโอกาสที่เรานะครับจะต้องฟื้นฟูตัวเองหรือว่าในการวางแผนเชิงอนาคตนะครับแต่ดาวราหูนี่คือสำคัญที่จะย้ายเพราะจังหวะพฤหัสก็ตกวินาศอยู่แล้วแล้วราหูจะย้ายออกไปเข้าสู่จุดของตำแหน่งของลาภะแล้วมันจะเป็นยังไงและดวงแต่ละคนดาวราหูอยู่ในช่องไหนล่ะอยู่ในตำแหน่งหรือเรื่องอะไรต้องมาเจาะเฉพาะดวงกันจริงนะครับแล้วจะทำให้ทุกคนวางแผนชีวิตได้จริงๆและรู้แบบลึกๆชัดๆเฉพาะดวงเองจริงๆนะครับราศีต่อไปนะครับนั่นก็คือชาวราศีเมถุนนะครับทุกคน เมถุนนะต้องบอกเลยนะว่าตอนนี้เรื่องราวต่างๆนะครับเริ่มคลี่คลายแล้วก็ดีขึ้นแล้วมีโอกาสในการติดต่อเจรจา มีโอกาสในการเปลี่ยนแปลงมีโอกาสในการเดินทางนะครับหรือว่าเรื่องการเงินต่างๆอยู่ในจังหวะค่อยๆดีขึ้นเพราะฉะนั้นนะครับมีกำลังใจสู้ๆนะครับทุกคนอย่าท้อนะครับท้อแล้วท้อได้แต่เรานั่งอย่าถอยแล้วอย่าจมไปมากกว่าเดิมนะคะขอแค่นี้ทุกคนจะกลับมาแล้วมีชีวิตที่ดีขึ้นได้หมดนะครับใครที่มาดูดวงอาจารย์อาจารย์อยากเห็นทุกคนมีชีวิตที่ดีขึ้นนะครับราศีต่อไปนะครับนั่นก็คือชาวราศีสิงห์นะครับทุกคน สิงห์นะต้องบอกเลยนะตอนนี้นะครับจังหวะหลายๆดาวหลายๆดวงอะดีแต่ขอให้ระวังอยู่เรื่องนึงนะครับคือเรื่องการติดต่อเจรจาเรื่องของเอกสารนะครับแล้วก็เรื่องการเงินมีโอกาสจะเสียเงินเสียทองอะไรบางอย่างแบบไม่ทันได้คาดคิดหรือว่าได้เสียตังอะไรบางอย่างขึ้นเอาเรียกว่าเขาเรียกว่า offer ขึ้นไปโดยที่เราไม่ได้แผนไว้นะครับราศีต่อไปนะครับนั่นก็คือชาวราศีตุลนะครับทุกคน ตุลนะทุกคนนะตอนนี้งานนะครับเรื่องงานโอเคมีโอกาสในการติดต่อเจรจาดีลงานแล้วจะได้ขายของอะไรก็ตามทำโปรโมชั่นตรงนี้เลยครับแล้วจะดีนะครับราศีต่อไปนะครับนั่นก็คือชาวราศีพิจิกนะครับทุกคน พิจิกนะต้องบอกเลยนะว่าจังหวะตอนนี้นะครับ เรื่องงานต่างๆเริ่มฟื้นเริ่มอะไรแล้วนะครับให้มีกำลังใจอย่าท้อนะทุกคนนะเขาเรียกว่าต่อให้จังหวะดาวบางดวงจะเสียก็ตามโดยเฉพาะดาวพฤหัสแต่ถ้าเรามาคุยกันทุกอย่างชัดเจนขึ้นมาคุยกันนะครับทุกคน